Venom ภาค 2 Let There Be Carnage Let There Be Carnage ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับว่า Carnage จะเป็นตัวร้ายหลักของภาคนี้ ในเวอร์ชั่นภาพยนตร์ เราอยากจะรู้ว่าการที่ คลีตัสคาสดี้ฆาตกรต่อเนื่องเนี่ย เขาได้เจอกับ Carnage แล้วก็ได้รวมร่างกับ Carnage ได้ยังไง ก่อนอื่นเลยขอเริ่มจากเส้นทางของ Carnage Symbiote Carnage ที่เป็นลูกของ Venom กับ เส้นทางของคลีตัสคาซาดีก่อนที่จะมาบรรจบกันนะครับ ตามประวัติของการกำเนิด Symbiote นะครับ คือแรกเริ่มเลยครับมันจะมีสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่เขาจะอยู่นอกโลก อยู่ในโซนมืดของจักรวาลเลย เขาชื่อว่าโน เขาจะอยู่ในที่ของเขาที่มืดมืดของเขา แต่วันหนึ่ง เหล่า Celestial เนี่ย Celestial คือกลุ่มคนที่สร้างEternal หนัง Eternal ที่เรากำลังจะได้ดูนะครับ กลุ่ม Celestial เนี่ยก็ไปเจอพื้นที่ มืดดำเวิ้งว้างตรงนี้ก็เลยคิดว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงที่เนี่ยให้เป็นที่ที่ มีสิ่งมีชีวิตและมีแสงสว่าง แล้วโนเนี่ยก็ออกมาคัดค้านออกมาบอกว่าเนี่ย มันเป็นที่ของที่ที่มีเจ้าของนะไม่ใช่ที่เวิ้งว้างที่ใครจะมาคิดทำลายแล้วก็สร้างขึ้นใหม่ได้โนเขาก็ไม่ยอม Celestial ก็เลย กับโนเนี่ยก็เลยได้ปะทะกันเรา Celestial มีหลายตนเลยฮะที่ต่อสู้กับโนโนเนี่ยสู้ไม่ไหวหรอกโนก็ได้ดึงดาบชนิดหนึ่งออกมาจากความมืดเหมือนกับเป็นการสร้างดาบขึ้นมา ระหว่างการต่อสู้แล้วก็จัดการ Celestial ได้หนึ่งตน แต่โนเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะสู้กับ Celestial หลายๆ ตนได้สุดท้ายเขาก็ถูกเนรเทศไปอยู่ในที่ ที่มืดมิดอีกที่หนึ่ง การเนรเทศโนเนี่ย แล้วไม่กำจัดโนเนี่ยมันเป็นความคิดที่ผิดพลาดของเหล่า Celestial เพราะว่ามุมมืดที่สุดของจักรวาลเป็นแหล่งที่ที่สร้าง เหมือนเป็นบ้านของโนอะแหล่งที่มืดก็คือแหล่งพลังของโนโนก็เลย ใช้ดาบ ที่ ปราบ Celestial ได้หนึ่งตนนะ ตีดาบใหม่ขึ้นมา ตีดาบใหม่ขึ้นมา ซึ่งใช้รวมกับการใช้ไฟที่ได้จากร่างของ Celestial ด้วยแหละ ตีดาบดวงนั้นขึ้นมา ดาบตัวนี้จึงกลายเป็น Symbiote ตนแรกของจักรวาลนี้เลยจักรวาล มาเวลเป็น Symbiote ตนแรก ตีดาบ กับการใช้ไฟของ Celestial เนี่ยมันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเหล่า Symbiote ถึงแพ้คลื่นเสียงและไฟโนก็เลยคิดที่จะสร้างกองทัพขึ้นมาเพื่อขยายอาณาจักรของตัวเองก็เลย สร้าง Symbiote ขึ้นมาเยอะแยะเลย เอา Symbiote เหล่านี้ไปยึดร่างของสิ่งมีชีวิตทั่วจักรวาล แล้วก็ควบคุมเหล่าเอเลี่ยน เหล่าสิ่งมีชีวิตต่างดาวต่างๆ ให้ไปเข่นฆ่าแล้วก็ลุกลานดาวดวงอื่นทั่วๆไป แล้ว Symbiote เหล่านี้ก็จะ ติดต่อกับ กับโนได้ทางเหมือนเป็นกระแสจิตมั้งการเชื่อมโยงการสั่งคำสั่งเชื่อมโยงถึงกันทุก symbiote เลยเป็นเหมือนเครือข่าย จนกระทั่ง symbiote ไปสิงร่างไปยึดร่าง host ของชาวคลินท่าเอเลี่ยนที่มีจิตใจที่ดีแล้วก็รู้สึกว่าจะมีพลังในการต่อต้านสิ่งที่จะเข้ามาครอบงำมีจิตใจเข้มแข็งพอที่จะไม่ตกเป็นเบี้ยล่าง ของ symbiote เราชาวคลินท่าที่ยังมีสตินึกคิดอยู่ก็เลยบอกต่อๆกันไปว่าเนี่ยเรา จะทำสิ่งที่ผิดไม่ได้และก็ควรที่จะทำอะไรสักอย่างก็ ไปทำการปฏิวัติโนและกักขังโนไว้ในที่ที่หนึ่ง ทำไมต้องพูดถึงชาวดาวคลินท่าเพราะว่าชาวดาวคลินท่าเนี่ยคือต้นกำเนิด เป็นจะเรียกว่าเป็นเมืองเกิดของ Venom ก็ได้เป็นดาวเกิดของ Venom เพราะว่าคือจะมี symbiote อยู่หนึ่งตนกำเนิดขึ้นมาก็คือ ตนที่ในอนาคตจะกลายเป็น Venom ชาวครีไปค้นพบดาวของชาวคลินท่าแล้วก็เอา Venom เนี่ย symbiote Venom กลับมาทดลองร่างแรกที่ Venom ได้เป็นร่าง host ร่างแรก ของ Venom เลยก็คือชาวครีที่ชื่อว่าเทลคาจนสุดท้ายแล้วก็ เทลคาก็ต้องได้เอา Venom ออกจากร่างจากตัวเองจนเรื่องราวของ Venom อ่ะได้เดินทางมาจนถึงโลกหลายคน เคยคิดมาตลอดว่าร่างมนุษย์โลกคนแรกของ Venom นี่ก็คือปีเตอร์พาร์เกอร์แต่จริงๆแล้วก็คือเดดพูลก็ เอา symbiote เวนอมนี่แหละครับ มาอยู่ในร่างตัวเอง Venom พยายามที่จะครอบงำ เดดพูลแต่เดดพูลนะรู้ทัน แล้วก็รู้ว่าอ้าวไอสิ่งเนี้ยมันไม่ใช่สิ่งที่ มันไม่ใช่แค่ชุดหรืออุปกรณ์นี่ว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิต Venom ก็เลย ไปถอด ไว้ใน เหมือนจะเป็นศูนย์บัญชาการของพวกเราเวนเจอร์มั้งฮะแล้วก็ตอนนั้นพอดีเลยที่ปีเตอร์พาร์เกอร์ไปต่อสู้มาแล้วก็เสื้อผ้าเขาเนี่ย ก็ขาดวิ่นปีเตอร์พาร์เกอร์ก็ต้องการเปลี่ยนชุดใหม่จนเขาได้มาเจอกับ เนี่ย Venom symbiote Venom โดยบังเอิญ ทำไมผมถึงเล่าเรื่องของ Venom มาเรื่อยๆ จนแม้กระทั่งถึงตอนนี้ยังไม่เข้าไปที่ Carnage เป็นเพราะว่า Venom ก็คือเป็นพ่อของ Carnage เป็นผู้ให้กำเนิด Carnage ก็เลยต้อง ขอเล่าเรื่องตั้งแต่ต้นกำเนิด symbiote มา Venom เลยแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปที่ Carnage การที่ Venom ได้ร่างของปีเตอร์พาร์เกอร์เนี่ย Venom ก็จะได้พลังของสไปเดอร์แมนมาด้วยทั้งยิงใยทั้งปีนป่ายโน่นนั่นนี่หลายอย่าง และได้ความ จากที่เขาไปอยู่กับเทลคามาเทลคาชาวคลีเนี่ยก็เป็นฝ่ายคุณธรรมอยู่แล้ว แล้วก็เขาก็เลยได้จิตใจที่โอเคขึ้นมา มันโอเคตั้งแต่ชาวคลินท่าแล้วล่ะ ชาวคลินท่าก็เป็นมนุษย์ เอเลี่ยนที่มีจิตใจดี จนมาถึงเทลคาแล้วก็มาถึง เดดพูลเดดพูลก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรแค่มัน เพี้ยนๆก็จนมาอยู่กับปีเตอร์พาร์เกอร์ปีเตอร์พาร์เกอร์ก็เป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่ผดุงความยุติธรรม ชอบผดุงความยุติธรรม Venom ก็ชอบที่จะออกไปผดุงความยุติธรรม เวลาที่ปีเตอร์พาร์เกอร์หลับก็เลยเอาร่างปีเตอร์พาร์เกอร์เนี่ยไปผดุงความยุติธรรมบนโลกมนุษย์นี่แหละครับ แต่วิธีการของ Venom มันดูรุนแรง รุนแรงน่าจะมาจากที่ผ่านมาเขาไม่เคยได้ใช้วิธีที่มันเบามั้งสำหรับมนุษย์นะมันรุนแรงไปอยู่กับชาวคลีก็ไม่รู้ยังไงนะอยู่กับชาวคลินทาก็เจอเรื่องหนักอยู่แล้ว การต่อสู้ที่หนักหน่วง อยู่กับชาวคลีเทลคาเนี่ยก็คงพาไปต่อสู้อะไรกับที่มันหนักหน่วงรุนแรง มาอยู่กับเดดพูลเดดพูลเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยให้นั่นก็คงจะ ยัดความเป็นเกรียนเลือดสาดให้กับ Venom มา จน Venom มาอยู่กับปีเตอร์พาร์เกอร์ก็คงจะได้นิสัยที่แบบ เบามือไม่เป็นอะไรประมาณเนี้ยเบามือไม่เป็นมาช่วยประดุงความยุติธรรมพอไปประดุงความยุติธรรมตอนกลางคืนนะ เบามือไม่ได้ไอ้พวกที่ เป็นโจรกระจอกหรือเป็นฝ่ายร้าย ธรรมดาเนี่ยก็ถูก Venom หนักมือหนักมือจนเกินไป แล้วก็ Venom ก็จะเริ่มเหมือนจะเริ่มเข้าครอบงำปีเตอร์พาร์เกอร์มากขึ้นปีเตอร์พาร์เกอร์ก็เลยรู้สึกว่า จะต้องถอดแล้วล่ะถอด Venom ออกจากตัวแล้ว ไม่งั้นคงถูกครอบงำหมด ตอนที่เอา Venom ออกแล้วบังเอิญตอนนั้นน่ะเอ็ดดี้บล็อก ก็ไปอยู่ตรงโบสถ์ที่ ปีเตอร์พาร์เกอร์ ถอดร่างของ Venom ออกจากตัวพอดี เหมือนกับในหนังภาคของแซมไรมี่ครับ บังเอิญพอดีที่ Venom ออกจากตัวของปีเตอร์พาร์เกอร์แล้วไปรู้ว่าเอ็ดดี้บล็อกเนี่ยก็อยากตายเหมือนกัน ก็เลยเข้ายึดร่างของเอ็ดดี้บล็อกแล้วตอนนั้นน่ะ ด้วยความที่เอ็ดดี้บล็อกมีความแค้นส่วนตัว กับปีเตอร์พาร์เกอร์อยู่แล้ว รวมถึง Venom ด้วยที่ดันไม่เป็นที่ต้องการของปีเตอร์พาร์เกอร์สองคนเนี้ย ทั้ง Venom ทั้งเอ็ดดี้บล็อก ก็รู้สึกว่ามีจุดประสงค์เดียวกันก็คือ เกลียดชังปีเตอร์พาร์เกอร์ก็เลยได้เป็นศัตรูกับปีเตอร์พาร์เกอร์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเป็นศัตรูตัวฉกาจและ เป็นศัตรูตลอดกาลเลยมั้งของปีเตอร์พาร์เกอร์ จนสุดท้ายก็ถูกปีเตอร์พาร์เกอร์นั่นแหละ กำจัดแล้วก็เอ็ดดี้บล็อกก็ไปติดคุก ทีเนี้ย ไอ้จุดตรงนี้แหละ เดี๋ยวผมจะไป เล่าถึงคลีตัสคาซาดีอีกทีหนึ่งเพราะคลีตัสคาซาดีสุดท้ายก็มาจบที่คุกนี้เหมือนกัน คลีตัสคาซาดีเนี่ยเขาจะมีประวัติอยู่สองเรื่องราว2 story